แค่นี้แหละ เซ็นก็แค่นี้ วันนี้ท่านทั้งหลายมานั่งรักษาศีล เจริญสมาธิ เจริญภาวนากรรมฐานวิปัสสนา ท่านทั้งหลายก็รู้อยู่ว่าการมานั่งเจริญสติสมาธิปัญญานั้น ช่วงนี้ก็ใกล้ ออกพรรษา ท่านก็มารักษาศีลภาวนากัน3 วัน 7 วัน จนกว่าออกพรรษา จนกว่าทอดกฐิน ทอด กฐินเสร็จท่านทั้งหลายก็จาริกวิเวกไปสู่ ที่ชอบที่ชอบ ตอนที่เราอยู่นี่มันก็แค่นี้แหละ ชอบไม่ชอบ ได้ดั่งใจไม่ได้ดั่งใจก็แค่นี้แหละ ไม่ว่าเรื่องอะไร ซึ่งท่านทั้งหลายเป็นนักปฏิบัติ ไม่รู้ปฏิบัติไป ทำไม ปฏิบัติเพื่อใครเพื่ออะไร บางคนก็เล่นๆไป บางคนก็จริงจัง แต่บางคนก็ ถึงจุดหมาย บางคนก็ไม่ถึงจุดหมาย สาเหตุที่ทุกคนไม่เข้าถึงเซน ก็เพราะไม่ยอมแค่นี้แหละ แค่นี้เองที่ไม่เข้าถึงเซน คือไม่ยอม มันไม่ยอม ที่ไม่ยอมเพราะว่าจะเอา ทำให้ได้ เพราะตั้งใจแล้ว พยายามแล้ว นะลงทุนไปแล้ว หรือว่าเสียเวลาไปแล้ว หรือว่าสัญญา ตั้งใจไปแล้ว ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็คือ ก็จะให้มันสำเร็จ เซนนั้นไม่ใช่ความสำเร็จ เพราะเซนนั้นไม่ใช่การเริ่มต้นหรือจุดจบ ท่านทั้งหลายมาศึกษาธรรมะ การศึกษาธรรมะเซนนี่ มันก็เหมือนธรรมะที่เขาสอนกันนั่นแหละ แต่มันต่างกันโดยชื่อ ท่านใดฟังแล้ว สว่างตื่น ฟังแล้วโล่งโปร่งเบาสบาย ฟังแล้วรักษาศีลได้ดี เจริญสติได้ดี เจริญสมาธิ เจริญปัญญาได้ดี เจริญญาณฌานได้ดี ก็เพราะว่าท่านทั้งหลายนั้นเป็นเซน ถ้ายังไม่เป็นเซนก็ ทำอะไรก็ไม่ได้ดี หมายความว่า ชอบทำอะไรเผื่อเลือกนะ เผื่อลองทำอะไรลองดู ก็คือเป็นคนที่ เอาแต่ใจ นะ เอาแต่ใจ เอาแต่ความรู้สึก เอาแต่คิด เอาแต่นึก ซึ่ง ไม่ว่าเราจะเอาอะไรก็ตามเนี่ย เซนไม่ได้ปรารถนาให้เราเป็นอย่างนั้น แต่ความปรารถนาของท่านทั้งหลายเอง ความปรารถนาที่เจอทุกข์บ้าง เห็นและอยากจะสุขบ้าง ซึ่งเซนนั้นไม่ได้ตั้งความหวังไว้มากมายขนาดนั้นนะเซนไม่ได้หวังผลเลิศ เล็งเป้าหมายสุดยอด อะไรเลยนะเซนก็คือชีวิตธรรมดาธรรมดาของคนนี่แหละ ที่ไม่ไปหมกมุ่นกับกิเลสนะถ้าเป็นเรื่องโลกโลกก็เรื่องอบายมุข นะถ้าเป็นเรื่องธรรมะก็เรื่องกิเลสตัณหา ซึ่งเรื่องกิเลสตัณหานี่เข้าใกล้ไม่ได้เหมือนไฟกับน้ำมันนั่นแหละเข้าใกล้กัน ตูมเดียวจอด เรื่องของเซนจึงเป็นเรื่องของห่างไกลกิเลสมากห่างไกลหลายโยชน์หลายกิโลหลาย องศาเลย เขาเรียกว่ามันความเป็นเซนเนี่ย มันไม่ต้องได้ศูนย์นะแต่คนทั่วไปพยายามจะทำให้ได้ศูนย์ นะให้ได้ศูนย์หมายความว่าให้มันเที่ยงตรง ให้มันเป๊ะ ให้มันใช่ให้มันจริงให้มันถูก นะให้มันตรงใจอย่างเงี้ย ซึ่งเซนไม่ได้มีบรรทัดฐานอะไรอย่างนั้น เซนไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์อะไร ขึ้นมาในสังขารในร่างกายจิตใจในชีวิตในโลกมากมาย เซนไม่ได้กำหนดขึ้นมา แต่เพราะคนต่อคนกำหนดให้คนประพฤติปฏิบัติไปตามนั้นศึกษาไปตามนั้นและเป็นไปอย่างนั้น แต่เซนเนี่ยถ้าเป็นหนังสือก็คือไม่มีตัวอักษรที่จะให้เรียนอ่านเขียนอะไร ถ้าเป็นเรื่องร่างกายจิตใจก็คือว่างอยู่แล้ว ไม่ได้ให้เราไปหมกมุ่น เรื่องผมขนเล็บฟันหนังเนื้อเลือดเอ็นกระดูกที่ต้องเอามาสัมผัสสัมพันธ์ต้องเอามาหมกมุ่นกันเอามายินดียินร้ายกันมาชื่นชมกันหาไม่หรือว่ามารังเกียจเดียดฉันกันก็ไม่ เซนมีความเป็นกลางในสังขารร่างกายจิตใจ แต่เพราะคนกำลังเรียนเมาความรู้กำลังทำงานเมางานกำลังใช้เงินเมาเงินกำลัง มีความรักความใคร่กำลังเมาใครพูดใครห้ามไม่รู้เรื่องไม่ฟังใครเตือนใครติ ไม่สนใจก็เหมือนกันเซนก็เหมือนกัน คนที่กำลังเมางานเมาเงินเมาความรักเมาการศึกษาเมาชีวิตอยู่เมาเที่ยวเมากินกินเมาเล่นอยู่เนี่ยเมาเกียรติเมากามนี่แหละ มันไม่รู้เรื่องหรอกเซนเนี่ย คนที่ ผ่านสิ่งเหล่านี้มาแล้วและเข้าถึงเซนแล้วก็เห็นว่าสิ่งเหล่านี้เป็นเพียงภาพมายาเป็นเพียงเครื่องรองใจ เป็นเพียงสิ่งที่ คนที่อยู่ในเพศในวัยต่างกัน ไปสนุกเหมือนเด็กๆเนี่ยก็เอาแต่เล่น หนุ่มสาวก็หมกมุ่นแต่เรื่องความรักความใคร่นะโตหน่อยก็หมกมุ่นแต่เรื่องเกียรติกามกิน นะจะแก่แล้วก็ห่วงเรื่อง แก่เจ็บตายอย่างเงี้ย ซึ่งความเป็นไปของสังขารต่างๆเนี่ยท่านให้เราเห็นว่าแค่นั้นเองแค่นี้เองแค่นี้แหละเท่านี้แหละ แค่นี้ก่อนนะไม่ต้องต่อละไม่ต้องต่อกรรมไม่ต้องต่อกิเลสไม่ต้องต่อวิบากแต่คนเรามันมีห่วงมันหลุดพ้นไม่ได้ เซนนี่ไม่ได้สร้างห่วงขึ้นมาแต่เราเนี่ยเซ่อซ่าไปสร้างห่วง มันปกติมันมีจุดอยู่เนี่ยสร้างจุดขึ้นมาจากตัวเราหลายๆจุดก็เป็นเส้นหลายๆเส้นมาต่อกันมาบรรจบกันก็เป็นวงกลม แต่เส้นเนี่ยไม่ได้เริ่มต้นจากจุดใดจุดหนึ่งหรือว่ามารวมกันเป็นวงกลม เซนนั้นเขาเรียกว่าไร้รูปไร้นามไร้กายไร้ใจ ไร้ธาตุไร้ขันธ์ไร้อายตนะแต่ถึงที่มันมีเนี่ย เหมือนเราหลับนี่แหละเอาง่ายๆเลยเราแค่มีสติแค่นั้นเองจึงรู้ว่ามันมีสิ่งนั้นสิ่งนี้มีการศึกษามีงานมีอะไรเราแค่จะมีสติและจำได้มีความรู้สึก แต่ถ้าเราหมดสติจำอะไรไม่ได้หมดความรู้สึก ถามว่าแล้วมันจะเป็นอะไรไหม ไม่เป็นอะไรแต่นี่เรามีเราเลยหลง เพราะมันเริ่มจากไม่มีอ่ะแล้วมันมีขึ้นมาก็หลงมีเหมือนคนไม่เคยมียศมีแล้วก็ หลงคนไม่เคยเป็นนั่นเป็นนี่เป็นแล้วเมาอย่างเงี้ยคนไม่เคยมีความรักไม่มีประสบการณ์ความรักก็มีแล้วก็หลงเลย หรือว่าคนไม่เคยเป็น แต่เป็นแล้วก็เมาเลยอย่างเงี้ย ซึ่งธรรมะก็เหมือนกันนะคนไม่เคยศึกษาไม่เคยปฏิบัติเวลามาศึกษาปฏิบัติ เกิดผลอย่างนั้นอย่างนี้เขาเรียกเกิดสภาวะธรรมก็ธรรมก็เกิดสภาวะธรรมนะสังขารก็เกิดสภาวะสังขาร โลกก็เกิดสภาวะโลกอย่างนี้มีลาภมียศสักการะชื่อเสียงถ้าทางธรรมก็มีญาณมีฌานมีวิโมกข์วิมุตติสุญญตานิพพานเนี่ยมาเจอสภาวะธรรมก็เคลิ้มเลยเคลิ้มไปเลยเรียกไม่กลับ แต่เซนนั้น รู้เท่าทันทั้งโลกทั้งธรรม โลกก็สุดที่โลกียะธรรมก็สุดที่โลกุตระก็วางถึงแล้วก็วาง ธรรมก็ยึดไม่ได้โลกก็ยึดไม่ได้แค่การศึกษาแค่การปฏิบัติแค่นั้นเองแค่ผลของการศึกษาแค่ผลของปฏิบัติ การศึกษาก็ได้ความรู้การปฏิบัติก็ได้ความเป็นระบบระเบียบเรียบร้อยสวยงามเกิดศรัทธาปฏิบัติดีก็เกิดศรัทธาไม่ดีก็ไม่ศรัทธาแค่นี้เอง ความรู้ดีก็สร้างประโยชน์ความรู้ไม่ดีก็เกิดโทษก็แค่นี้เอง ซึ่งโดยความเป็นจริงแล้วคนเราก็ต้องนอกเหนือนะ รู้ ดีหรือไม่ดีก็ไม่ใช่ ดีเราก็ไม่ไปยึดติดชั่วไม่ไปตอกย้ำธรรมะปฏิบัติดีน่าเลื่อมใสก็ไม่ไปผูกพัน นะไม่เลื่อมใสก็ไม่ไป ตอกย้ำอย่างเงี้ยเราก็อยู่นอกเหนือเสียคือวางว่าง ซึ่งเซนนั้นก็คนที่จะสว่างในเรื่องเซน ชัดเจนทะลุทะลวง ถึงความเป็นเซนก็ เลิกเมาเลิกมอมเมาเลิกหมกมุ่นเลิกผูกพันในสิ่งเหล่านี้แหละแล้วจะรู้ว่าเซนเป็นยังไง ทำไมท่านจึงบอกว่าพระในพระศาสนาเนี่ยจึงสดจนที่สุดยิ่งเซนเนี่ย ไม่มีคำว่าจนหรือรวยเซนไม่มีอะไรเลย จนนี่คือยังมีอยู่รวยนี่ก็ยังมีแต่เซนนี่ไม่เลย แม้แต่ตัวตนของตนความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ไม่เลยอย่างนี้ ก็คือแค่นั้นเองท่านก็เลย คนที่จะเข้าใจเซนก็ ล้านคนจะมีสักคนนะ แต่โลกนี้มีหลายพันล้านคน อย่างน้อยก็มีคนเข้าใจบ้างแล้วแหละโลกนี้ ไม่เข้าใจก็อย่าไปโทษตัวเองอย่าไปโทษคนพูดอย่าไปโทษคนฟัง ก็ถือว่า นั่นแหละกรรมบังธรรมบัง กิเลสบังวิบากบังมันบังอยู่ ถ้ากับหลังหันก็จ้าเลยแจ้งโล่งโปร่งเบาสบายเซ็นอยู่แล้วนี่แหละเราเป็นเซ็นอยู่แล้วธรรมชาติก็คือธรรมชาติอยู่แล้วแหละ เราไปทำลายธรรมชาติเราไปปรุงแต่งธรรมชาติเซ็นก็เหมือนกัน ธรรมก็คือธรรมชาติอยู่แล้ว เซ็นก็คือเซ็นอยู่แล้วนั่นแหละ ก็เลยไม่ต้องอะไรกับอะไรแล้วไปในทุกสิ่งที่ปรุงแต่งโดยสภาวะ โดยสัจจะโดยมายา ก็ให้ทุกคนเซ็นดีๆกันทุกคนนะเมื่อเข้าถึงเซ็นแล้ว ไม่มีอะไร สบายๆขี้ไก่ผ่อนคลายนะสุขังเสติ